รายการเซียนกล้องเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับตากล้องและผู้ที่รักการถ่ายภาพทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการเซียนกล้องครับผม รายการที่เปิดโอกาสให้คุณผู้ชมนะครับได้พัฒนาและเรียนรู้ทักษะในเรื่องของการถ่ายภาพครับ ผลิตรายการโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะครับโดยความมุ่งหวังนะครับ อยากให้คุณผู้ชมนะครับได้รับความรู้และโอกาสในการพัฒนาทักษะและฝีมือในการถ่ายภาพของคุณผู้ชมนะครับเพื่อที่จะนำไปใช้เป็นงานอดิเรกของคุณผู้ชมนะครับหรือว่าอาจจะพัฒนาไปถึงขั้นประกอบอาชีพในอนาคตของคุณผู้ชมก็ได้นะครับเอาละครับตอนนี้ครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ เราไปพบกับเรื่องราวดีๆ ในรายการเซียนกล้องกันเลยครับ
การถ่ายภาพแฟชั่นสุดสวย เฉิดฉันหยาดเยิ้มงามหยดย้อย อยู่ในนิตยสารแฟชั่นที่หลายคนหลงไหลเหล่านั้น สาวสวยนางแบบ แท้ที่จริงก็คือผู้หญิงธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ พอเข้าสู่กระบวนการชุบตัวหรือการเปลี่ยนลุคหรือบุคลิกหน้าตาเผ้าผมสมัย เธอก็แปลงร่างเป็นนางแบบแฟชั่นไปในบัดดล แล้วก็จะถ่ายออกมาให้เป็นภาพสวยสดใสกิ๊กนั่นล่ะ มีเคล็ดลับหรือวิธีการอย่างไร เรามาติดตามชมกันครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องการถ่ายภาพแฟชั่นนะครับกับแขกรับเชิญท่านเดิมของเรานะครับคุณสุรเชษฐ์ น้ำทิพย์หรือคุณไม้หลักหรือน้ำไม้นั่นเองครับสวัสดีครับ
ดีครับ
ครั้งที่แล้วเราพูดค้างกันไปเอ่อเราพูดกันมาถึงในเรื่องของภาพ portrait ภาพถ่ายบุคคลแล้วน้ำไม้เนี่ยได้ให้คำนิยามว่าในเรื่องของการภาพถ่ายบุคคลเนี่ยมีเรื่องของการถ่ายภาพแฟชั่นมาด้วย
ครับ
ถูกไหมครับทีนี้ความแตกต่างที่เป็นเจาะลึกลงมาเนี่ยกับการถ่ายภาพบุคคลธรรมดาเนี่ยคืออะไรครับ
ครับ จริงๆแล้วการถ่ายภาพบุคคลธรรมดากับการถ่ายภาพแฟชั่นเนี่ยถ้าเราเปรียบเปรียบกับว่าเป็นคนคนเดียวกัน
ครับ
เป็นคนคนเดียวกันแล้วเราลองมาตั้งสมมติฐานกันดูผมคิดว่าการถ่ายภาพแฟชั่นคือการเพิ่มมูลค่าให้กับภาพ
อืม
เพิ่มมูลค่าให้กับตัวงานแล้วก็ให้ดูมีสีสันและธีมงานเหมาะสมกับตัวสินค้า
อืมครับผม
มากกว่าเดี๋ยวผมมีภาพยกตัวอย่างให้ดู
อ๋อได้ครับครับ
นะครับ อย่างภาพนี้
ครับเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพของ
เป็นภาพ เป็นภาพลักษณะของการถ่ายภาพบุคคลธรรมดา
ครับ
นะครับ เราใช้นางแบบคนเดิม ไปถ่ายภาพที่เป็นแฟชั่น
อือฮึ
อาจจะเป็นโฆษณาสร้อยเครื่องประดับอะไรก็ตาม
ครับ
นะครับ ดูนะครับ
อันนี้คนเดียวกันหรือเปล่า
คนเดียวกันเลยครับ
โอ้โฮ <chuckles> คือพอในเรื่องของการเป็นแฟชั่นขึ้นมามันจะมีในเรื่องขององค์ประกอบในเรื่องของผมการแต่งหน้า
ใช่
แสง lighting ที่เป็นอีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับ
รวมไปถึงรูปแบบของอาจจะเป็นสินค้าหรือว่า Prop ที่จะมาเพิ่มเติมขึ้นมา
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ก็คือการเพิ่มงานเข้าไปเพิ่มการ
ใช่ไหมครับ ครับ
create งานเข้าไป
ครับ
แค่นั้นเองครับ แล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญที่ที่ที่ผมได้กล่าวไว้เมื่อตอนที่แล้ว คือเรื่องเอ่อฝากดูเรื่องว่าเราเป็นช่างภาพเราต้องดูรายละเอียดอันอื่นด้วยที่เป็นองค์ประกอบในการทำงาน
ครับ
อย่างยกตัวอย่างเรื่องของผม
อืม
นะครับ ในที่นี้ผมก็มีภาพมาอีกเหมือนกัน
ครับ
นะครับ เดี๋ยวลองดูเพื่อจะได้เข้าใจง่ายขึ้น
ได้ครับ
นะครับ นางแบบคนเดิมครับ
คนเดิมใช่ไหมครับ
ครับ อย่างภาพนี้จะเห็นว่าทรงผมนี่ถ้าใส่ตะเบงมานิดนึง ถือดาบสองข้างนี่
พร้อมลุยพร้อมรบ <chuckles> ครับผม
พร้อมลุยครับ พร้อมลุยเลย นะครับ
ครับ
ผมก็บอกว่าทรงผมเนี้ยใช้ไม่ได้นะครับ
อา
เพราะฉะนั้นเราเป็นช่างภาพ ถ้าสมมุติเราไม่สังเกตเป็นช่างภาพที่ช่างสังเกตหรือช่วยเหลืองานเขาอย่างเงี้ย เราก็มีความรู้สึกว่าภาพออกมาเนี่ยมันมันไม่ใช่
ครับ
มันไม่ถูกต้อง มันสวยไม่พอ จริง ๆ มันสวยได้อีกอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยสั่งให้เขาแก้ทรงผมใหม่ ลองดูนะครับ
ครับ โอ้ นี่เปลี่ยนไปคนละบุคลิกเลยนะครับ
ใช่ครับ เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยครับ
อา นะครับ โอ้โฮ นี่คือเป็นรายละเอียดเป็น detail ที่ ที่บางทีช่างภาพหลาย ๆ คนนึกไม่ถึง
ใช่ครับ
นะครับ คือบอก อ้อเขาจ้างมาถ่ายภาพก็ถ่ายอย่างเดียว
ใช่ ใช่ใช่ใช่
นะเราไม่ได้ลงไปดูองค์ประกอบ เพราะถือว่าเขามีคนในหน้าที่ส่วนอื่นที่ดูแลอยู่แล้ว
ใช่แล้วครับ ถ้าสมมุติว่าเรารู้จักสังเกตสังกา แล้วก็ดูให้ดีนิดนึง ช่วยเหลือเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานเนี่ย
ครับ
งานมันก็จะออกมาดี
อืมอือฮึ
นะครับ
ทีนี้มาพูดถึงในเรื่องของ เอ่อ ลงรายละเอียดนิดหนึ่งว่า ในลักษณะของ เอ่อ ภาพแฟชั่นเนี่ย ในสายตาน้าไม้เนี่ย ที่เวลาน้าไม้จะทำผลงานออกมาสัก สักชิ้นหนึ่งเนี่ย
ครับ
น้าไม้ใส่ใจรายละเอียดมากน้อยแค่ไหนครับ ในเรื่องของอะไรบ้าง?
ผมจะใส่ใจในรายละเอียดของเรื่องว่าถ้าสมมุติว่า อ่า ทีมงานมาเป็นยังไง
ครับ
เราต้องเคลียร์กับทีมงานที่จัดงานให้ดีให้ตรงคอนเซปต์มากที่สุด
ครับ
อย่าไปอ่อนข้อกับคอนเซปต์คำว่าอย่าไปอ่อนข้อคอนเซปต์หมายความว่าเราเริ่มรู้สึกว่าเราทำงานลวกๆแล้ว
อืม อือฮึ
ผมเลยใช้คำว่าอ่อนข้อคอนเซปต์เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคอนเซปต์มันถูกสรุปมาให้ตรงตามเป้าหมาย เราต้องพยายามทำงานให้ตรงตามเป้าหมายมากที่สุดเท่าที่เราทำได้
เรียกว่าลงรายละเอียดให้ลึกที่สุดเลย
ลงรายละเอียดให้ลึกที่สุดนะครับ
ครับ
อีกอีกอย่างหนึ่งในกรณีที่ว่านางแบบคนนี้เป็นนางแบบที่ถ่ายโฆษณาบ่อย
ครับ
ในภาษาพวกเราเรียกว่าหน้าช้ำ
อือฮึ
เรามีหน้าที่ที่จะต้องสร้างทีมงานขึ้นมาให้เขารู้สึกว่าเป็นคนละคนกัน
อืม
หมายความว่าถ่ายคนคนเดียว แต่ให้แต่ละงานออกมาไม่เหมือนกัน
อืม
นั่นคือหน้าที่ของช่างภาพที่จะต้องหามุมมองเสนอเจ้าของงานออกมานะครับ
อืม ไม่ได้เป็นหน้าที่ของครีเอทิฟหรือว่าเป็นเอ่อ
ก็ก็มีส่วนร่วมด้วยครับ แต่บางครั้งเนี่ยครีเอทีฟเนี่ยเขาอาจจะได้แค่สั่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นหน้าที่หลักๆน่าจะเป็นของช่างภาพมากกว่า
เพราะจริง ๆ แล้วช่างภาพจะเห็นผลงาน เห็นภาพ
เห็นภาพ output ในใจเลยว่ามันจะออกมาเป็นแบบเนี้ยซึ่งมีโฆษณากอไก่เขาออกไปแล้วแบบนี้
ว่ามันจะออก ครับ
เราเป็นโฆษณาขอไข่เราอาจจะต้องรู้แล้วว่าเฮ้ยมุมเนี้ยเขาถ่ายไปแล้วนะ
อืม
อีกมุมหนึ่งเราถ่ายเราต้องถ่ายอีกมุมหนึ่งมุมนั้นถ่ายไม่ได้ ในที่นี้ผมมีภาพตัวอย่างเหมือนกันที่เป็นคนคนเดียวทั้งหมดแต่ผมถ่ายไว้หลายๆหลายๆอิริยาบถ
ครับ ครับ ครับผม
นะครับ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมลองดูนะครับ
ลองดูนะครับ คนเดียวกันกับตะเบงมานเมื่อกี้นะครับ
โอ้โฮ
นะครับ นี่คือคนคนเดียวกันทั้งหมดนะครับ
ครับ
นะครับ แค่นี้กับแค่นี้ก็คนละคนแล้วนะครับ คนเดียวกัน คนเดียวกันนะครับ
ดูไม่ออกเลยนะครับว่าเป็นคนเดียวกัน
ใช่ครับ คนเดียวกันทั้งหมดนะครับ
คือถ้าดูผ่านๆเนี่ย ถ้าไม่ได้เจาะลึกรายละเอียดเนี่ยจะดูไม่รู้
ใช่ ใช่ครับ
โอ้นี่คือ
เพราะฉะนั้นนี่คือหน้าที่ของช่างภาพที่เราจะต้องศึกษาหามุมมองในนางแบบแต่ละคน
อืม เพราะว่าเดิม เดิมทีเนี่ยผมเข้าใจว่า เฮ้ย ในเรื่องของการเปลี่ยนลุกเนี่ยเป็นเรื่องของ อ่า ช่างแต่งหน้าเมกอัป หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของครีเอทิฟในการที่จะสร้างสรรค์แบบนี้ จริง ๆ แล้วช่างภาพมีส่วนร่วม
ช่างภาพมีส่วนเยอะมากเลยครับ เขามีแค่ตกแต่งเบื้องต้น
ครับ
นะครับ แต่ถ้าเกิดเราวางมุมมองมุมเดิม คนก็จะจำได้ว่าคนเนี้ยเคยโฆษณาอันนี้มาละอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อือฮึ
เพราะฉะนั้นหน้าที่หลักจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ที่ช่างภาพที่เราจะต้องสร้างสรรค์
ครับ
ครับประมาณนั้น
โอ้โฮลึกมากนะ รายละเอียดเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรายละเอียดตั้งแต่ตัวนางแบบตัวแบบเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไปถึงสีสัน โทนภาพ
ใช่
รายละเอียดปลีกย่อยทั้งหลายนะครับมุมออกมายังไงเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ เครื่องประดับหน้าผมอะไรพวกนี้เกี่ยวข้องหมด
อืม โอ้โฮ ครับผม อันนี้ก็เป็น เป็นส่วนหนึ่งนะครับ อะ เดี๋ยวตอนนี้ครับ เดี๋ยวเราพักการพูดคุยกับน้าไม้ไว้สักครู่นะครับ แล้วไปพบกับเรื่องราวดีๆจากอาจารย์สงคราม โพธิ์วิไลกันก่อนครับ เดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันต่อครับ
เอ white balance เนี่ยเขาใช้กันยังไงคะอาจารย์
เวลาเราไปถ่ายภาพหลาย ๆ แห่งนะครับ แน่นอนครับ การเป็นนักถ่ายภาพเนี่ย มันก็มีถ่ายภาพตั้งแต่ตีห้าไปจนกระทั่งถึงหกโมงเย็น เวลาที่เปลี่ยนไปตั้งแต่เช้าไปถึงเย็นเนี่ย แน่นอนครับ แสงมันต้องเปลี่ยนไปด้วยนะครับ สมัยก่อนเราใช้ฟิล์มเราก็ใช้ฟิลเตอร์เข้าไปช่วย สมัยนี้ถ้าคิดถึงตามหลักของวิทยาศาสตร์นะครับ โลกเคลื่อนที่ไปนะครับหนึ่งองศาใช้เวลาสี่นาที เพราะนั้นทุกๆเวลาที่มันเปลี่ยนไปนี่มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ เพราะนั้นค่าของกล้องปัจจุบันนี้ในโดยเฉพาะในกล้องดิจิตอลนั้นจะมี ดับเบิลยู บี เรียกว่า White Balance หลายคนถามว่า เอ๊ะ ถ้าจะถ่ายภาพแบบเร็วๆ จะทำไงดี ตั้ง Auto White Balance ครับ แต่ว่าถ้าจะเล่นเทคนิคให้มากกว่านั้นเนี่ย ผมคิดว่านักถ่ายภาพทุกท่านควรจะต้องรู้นะครับว่า White Balance มันมีความสำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงขององศาแสงแต่ละองศาครับ เริ่มต้นจากที่ดวงอาทิตย์ยกตัวขึ้น สามสิบ องศาเมื่อไหร่ เคลวินของแสงจะต้องตกอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน เคลวินแสง นั่นคือ white balance ที่ ห้าพัน นะครับ ห้าพันสามร้อย ห้าพันห้าร้อย ห้าพันหกร้อย ไปจนถึง หกพัน เจ็ดพัน นะครับ มันจะเปลี่ยนแปลงตลอด เพราะฉะนั้นค่า white balance ที่ถูกต้องคือค่า daylight ครับ หรือเป็นรูปดวงอาทิตย์แล้วมีเป็นแฉกๆ อย่างนั้นเขาเรียกว่า ประมาณ ห้าพันสามร้อย ถึง ห้าพันหกร้อย เคลวินแสงก็จะได้แสงที่ถูกต้องกับเกี่ยวกับ white balance นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะถ่ายภาพแต่ละเวลาของมันเนี่ยต้องเลือก white balance ให้ถูกต้อง หลายท่านนะครับ ในกล้องของตัวท่านไม่มีค่าตัวเลขที่เป็นเคลวิน เช่น ห้าพันห้าร้อย ห้าพันสามร้อย ห้าพันหกร้อย ห้าพันเจ็ดร้อย ท่านก็ไปใช้ไอคอนของมัน เช่นมีรูปเป็นก้อนเมฆจะได้ค่า white balance อีกแบบหนึ่ง มีรูปดวงอาทิตย์ได้อีกแบบหนึ่ง เป็นรูปดวงไฟได้อีกแบบหนึ่งนะครับ ท่านก็ต้องเลือกใช้ค่า white balance เหล่านี้ให้ถูกต้องด้วยนะครับ
กลับมาพูดคุยกับน้ำไม้กันต่อนะครับ ถึงเรื่องของการถ่ายภาพแฟชั่นครับผม น้ำไม้ครับ ผมขอถามประเด็นนี้นิดนึงครับว่าการที่เราจะก้าวข้ามจากที่เราเป็นช่างภาพที่ถ่ายภาพบุคคลธรรมดาเนี่ยมาสู่การถ่ายภาพแฟชั่นนะครับ จุดเริ่มต้นของคนคนนั้นเนี่ยเขาจะต้องทำอะไรครับ ต้องหมั่นศึกษาอะไร
มันศึกษากับสถานการณ์เฉพาะหน้า
ครับ
ในการฝึกเบื้องต้นเนี่ยกว่าที่เราจะเป็นช่างภาพแฟชั่นเรียกว่าช่างภาพแฟชั่นที่เป็นใน in-house หรือสตูดิโออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
คงจะต้องฝึกเริ่มต้นจากการฝึกไปถ่ายงานแฟชั่นตามสถานที่สาธารณะ
ครับ
อย่างเช่นงานแฟชั่นโชว์นะครับ
อือฮึ
งานแฟชั่นโชว์ในหนึ่งงานเนี่ยเวลาเราจะถ่ายเนี่ยสิ่งที่เราจะได้ฝึกเลยคือเรื่องการคิดก่อนว่าเราจะไปนั่งมุมไหน
อืม
อันดับแรกเลยครับ
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าทำไมต้องต้องต้องคิดอย่างนั้นว่าเราจะไปนั่งมุมไหนเพราะถ้าเกิดเราไปยืนที่ใดที่หนึ่งแล้วยืนผิด
ครับ
เราจะขยับไม่ได้แล้วสังเกตว่าเวลาหน้าเวทีแคทวอล์กหรือประกวดนางสาวไทยหรืออะไรก็ตามหรือมีการแสดงแฟชั่นโชว์ต่างๆนานาจะมีช่างภาพเป็นร้อย
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในการ mark ตำแหน่งนะครับ mark ตำแหน่งที่เราไปยืนเนี่ยสำคัญมาก สิ่งที่เราจะต้องดูคืออะไรคือมุมของไฟ
ครับ
เมื่อก่อนที่เราจะยืนเข้าไป mark ตำแหน่งหน้าเวทีเนี่ยเมื่อเราไปถึงงานก่อนใครสิ่งที่เราจะเห็นคือไฟที่อยู่ด้านบนที่จะส่องนางแบบ
ครับ
ว่าเขาหันหน้าไปทางไหนบิดไปทางไหน
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเราสามารถเลือกงานของเราได้ตั้งแต่งานยังไม่เริ่ม
ครับ
อย่างเช่นถ้าเราอยู่หน้าเวทีมีไฟส่วนหนึ่งที่ส่องมาจากหลังนางแบบเมื่อเรา mark ตำแหน่งว่าเราจะถ่ายจุดนี้เราต้องการเอาการย้อนแสงแล้ว
อือฮึ
fill แฟลชบางๆเราก็เลือกตำแหน่งหนึ่ง
ครับ
หรือถ้าเราจะเลือกเอาตามแสงเราก็สมมติจะเลือกอีกตำแหน่งหนึ่งอะไรอย่างนี้เป็นต้นและเวลาจังหวะในการถ่ายก็มีส่วนสำคัญเมื่อเราได้ตำแหน่งที่ถูกต้องแล้วเลนส์ที่ใช้จังหวะแฟลชกำลังไฟพวกนี้เราต้องเตรียมให้พร้อม
อือฮึ ครับ
นะครับเราต้องถ่ายนางแบบยังไงให้รู้สึกว่าเขาไม่หยุดนิ่ง
ครับ
ถ้านางแบบมีการโพกผ้ามีผ้าพันคอหรือเดิน summer หรือชุดหนาวหรืออะไรก็ตามเนี่ยเรายกตัวอย่างในนี้ถ้าเป็นลักษณะมีผ้าพิ้วๆผ้าชีฟองบางๆเราอาจจะต้องลั่นชัตเตอร์ในจังหวะที่นางแบบขยับตัวเพื่อให้ผ้ารู้สึกมันปลิว
อือฮึ ครับ
หรือนางแบบที่ขาข้างหนึ่งกำลังแตะพื้น
อือฮึ
หรือในจังหวะที่กำลังหมุนตัวเพื่อให้ผ้าเป็นวง
ครับ
ลักษณะเหล่านี้เขาเรียกเป็นงานจับจังหวะในการถ่าย
อืม
ในการถ่ายแฟชั่นเพราะในการถ่ายแฟชั่น outdoor หรือการถ่ายแฟชั่นแคทวอล์กอย่างเงี้ยมันก็คือแฟชั่นแขนงหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
และเป็นการฝึกสร้างความเข้าใจคุ้นเคยกับการทำงานของงานจังหวะ ด้วย เพราะเดี๋ยวนี้งานแฟชั่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโฆษณาหรืออะไรก็ตามเนี่ยไม่ค่อยเห็นแล้วที่เป็นนางแบบที่เป็น pose style
ครับ
pose style หมายความว่า pose นิ่งๆมันยืน pose ใช่
แบบมายืนโพสท่า นู้นท่านี้ตามที่เราสั่ง
ใช่
อะไรงี้ไม่ใช่ใช่ไหม?
ใช่ค่อนข้างน้อย ส่วนมากจะเป็นแบบถ่ายไปเรื่อยๆ หรือกระโดดตบมือเฮฮาจะเป็นลักษณะของงานจังหวะซะมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องอิริยาบถเรื่องอารมณ์ของตัวแบบเนี่ยสำคัญมาก เพราะการไปฝึกแบบนั้นเนี่ยในที่สาธารณะเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องช่างเป็นช่างภาพอาชีพ เราก็สามารถเข้าไปฝึกได้
ครับ
นะครับ น่าจะเป็นการเริ่มต้นฝึกที่ดี
ที่ดี
ที่ดี
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่จะเป็นภาพ ช่างภาพแฟชั่น
ใช่ครับ
ทีนี้มันมีความท้าทายครับคุณน้าไม้
ครับ
ความท้าทายก็คือว่า เราอยากเป็นช่างภาพในวงการแฟชั่นที่ประสบความสำเร็จในแนวหน้าของประเทศ
ครับ
อย่างเงี้ยครับ
ครับ
มันมีจุดอะไรที่เราจะต้องยึด แล้วเราต้องเดินไปให้ถึงจุดนั้น
สิ่งแรกเลยต้องบอกว่าเดินให้ถูกทาง
อา
นะครับ อย่าทำให้ชื่อเสียงตัวเองไปในเชิงลบ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจรรยาบรรณเรื่องอะไรก็ตาม แล้วก็ให้ความเคารพนอบๆกับรุ่นพี่
อืม
นะครับ เพื่อที่เขาแนะนำและบอกต่อ
ครับ
ต้องยอมรับว่าในการทำงานช่างภาพเนี่ยเราอยู่ในโลกคนเดียวไม่ได้
ครับผม
เราต้องเข้าไปเริ่ม เริ่มต้นอาจจะเป็นลูกมือนะครับ อย่างที่ผมบอกสิ่งที่เข้าวงการง่ายที่สุดเลยคือการถ่อมตัว
ครับ
แล้วอย่าเอาเงินมาเป็นหลัก
อือฮึ
ในโลกนี้ครับ ถ้าคุณไปบอกว่าพี่ผมขอช่วยพี่หน่อยละกัน ผมไม่เอาตังค์ผมว่าช่างภาพใจดีมีเยอะนะครับ
ครับ
ยินดีที่ให้มาช่วย อย่างผมเนี่ยมีรุ่นน้องมาบอกว่าหรือลูกศิษย์มาบอกว่าน้าไม้ผมอยากไปฝึกงานกับน้าไม้จัง ผมไม่เอาตังค์หรอก
อือฮึ
ผมก็รู้สึกว่าเด็กคนนี้มีความตั้งใจจริง
ครับ
ผมก็เปิดโอกาสให้ทุกคนเข้ามาฝึก เพราะฉะนั้นการที่คุณได้รับโอกาส แล้วเมื่อมีการได้รับโอกาสเป็นการฝึก จงทำตัวให้ดี
ครับ
ทำตัวให้ตั้งใจให้น่ารักเหมาะสมกับที่เขาเปิดโอกาสให้
อืม
แล้วตั้งใจจริง เมื่อช่างภาพรุ่นพี่เห็นว่าคุณเป็นคนตั้งใจจริงใฝ่รู้จริง สักพักครับ เพราะช่างภาพแต่ละคนเนี่ยงานล้นอยู่แล้ว
อืม
ก็จะหยิบยื่นให้อ่ะน้องพี่มีงานตัวนี้ไม่ซีเรียสมาก ลองไปถ่ายกับพี่ไหมไปเป็นผู้ช่วยพี่อะไรอย่างเงี้ยมีค่าตัวเท่านั้นเท่านี้
อืม
มันจะเป็นเปิดหนทางสู่การทำงานในสายอาชีพช่างภาพได้ค่อนข้างดี
ครับผม จำเป็นไหมครับว่าเราจะต้องไปหา โอ้โฮ สุดยอดปรมาจารย์ของเราที่มันมีชื่อเสียงระดับเมืองไทย
ไม่จำเป็นเลยครับไม่จำเป็นเลยครับ
ไม่จำเป็น
เพราะว่าบางครั้งเนี่ย อย่างที่ผมบอกเนี่ย ถ่ายรูปเก่งอย่างเดียวไม่พอ
ครับ
ต้องเป็นคนที่ไม่ปิดกั้นความรู้ ไม่หวงวิชา
ครับ
พร้อมที่จะถ่ายทอด
อือฮึ
เพราะว่าเก่งแต่ว่าไม่ไม่มีมนุษยสัมพันธ์ก็ลำบาก ก็ทำงานลำบากเหมือนกัน
ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเราหาช่างภาพใครก็ได้ที่เราสนิทสนมที่เขามีโอกาสมากกว่าเรา
อืม
ไม่จำเป็นต้องเก่ง มีโอกาสที่พาเราไปสู่จุดฝึกฝนที่เรายังไม่เคยฝึก
ครับ บางคนเขาก็คิดว่าอย่างงี้ครับน้าไม้ คือบอกว่า งั้นเราไปหานางแบบดัง ๆ หรือว่าแฟชั่นที่แบบ อื้อฮือ ดูอลังการยิ่งใหญ่
อือ ฮึ
เขาจะได้ประสบความสำเร็จเร็ว ๆ อย่างงี้เป็นความคิดที่ถูกต้องไหมครับ?
ผมว่าเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องนะ
ครับ
ถ้าถามผมเนี่ยผมมักจะพูดกับลูกศิษย์เสมอว่าในการที่คุณจะฝึกถ่ายภาพแฟชั่นเนี่ยคุณต้องเลือกนางแบบขี้เหร่ขี้เหร่
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าคนสวยถ่ายยังไงก็สวยครับ
อืม
ถูกไหมครับ คนสวยถ่ายยังไงก็สวย
อย่างนี้ที่นางแบบที่น้ำไม้เลือกมานี่ขี้เหร่
ขี้เหร่ครับ
เหรอฮะผมเห็นในรูปนี้ก็สวยหมดเลยนะครับ นี่สวยเพราะแต่งอย่างนี้เหรอครับ
อาจจะเป็นเพราะมุมกล้องครับ
อ๋อมุมกล้อง
คืออาจจะเป็นใช้ความสามารถในการที่เรียนมาตั้งแต่ต้นแล้วว่าเราอาศัยมุมของเขาว่ามุมไหนเขาสวย
นะครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ย คนสวยถ่ายง่ายกว่าคนขี้เหร่ เพราะฉะนั้นเราเรากำลังพูดถึงเรื่องการฝึกถูกไหมครับ
อืม ครับ
ถ้าเราพูดถึงการฝึกปุ๊บเนี่ย เราเป็นช่างภาพเนี่ยเราต้องถ่ายสิ่งที่คนมองข้ามให้สวย
อืม
อย่างเช่นเราไปเดินสถานที่เนี้ยสมมุติจะไปเมืองโบราณ ทุกคนจะถ่ายแต่ อารามวัดวาอาราม สถาปัตยกรรมใหญ่ๆสวยๆ
ครับ
ผมว่าตรงนั้นน่ะใครถ่ายก็สวย
ครับ
ถ้าเราลองถ่ายร้านก๋วยเตี๋ยวสักร้านหนึ่ง
ที่อยู่ในบริเวณนั้น
ที่อยู่ในบริเวณนั้นแล้วสวยล่ะ
เออ โอ้คิดแปลกนะ
ครับ
ก็คือ
เป็นเป็นความคิดอย่างนี้ เดี๋ยวผมผมรู้สึกว่าผมจะมีภาพร้านก๋วยเตี๋ยวร้านในเมืองโบราณด้วยนะไม่ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวผมลองดู
อ๋อเหรอครับ อ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับคุณผู้ชมนะครับให้ดูให้ดูถึงในเรื่องของมุมมองแนวความคิดวิธีในการที่เราจะเลือกถ่าย
ครับ
เพราะว่าอย่างที่น้ำไม้บอกไปนะครับว่าไม่ใช่ว่าเราจะไปถ่ายแต่สิ่งสวยๆงามๆอย่างเดียวนะครับให้เลือกเอาว่าจากสิ่งที่นางแบบอาจจะไม่ได้สวยมาก
ใช่
แต่ว่าเราเลือกมุมเลือกแสงนะครับปรับออกมา
ครับเนี่ยครับร้านก๋วยเตี๋ยวในเมืองโบราณ
อ่านี้นะครับภาพตัวอย่าง ซึ่ง ถ้าเอาจริงๆถ้าดูก็ไม่รู้ว่าอยู่ในเมืองโบราณ
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
ภาพนี้ถ้าสมมุติว่าภาพนี้เราไม่ใช้หลักการของเรื่อง lighting
ครับ
ภาพนี้ถ้าถ่ายธรรมดานะครับจะเห็นว่าคนนั่งกินก๋วยเตี๋ยวมีคนเก็บตังค์มีคนกำลังเช็ดโต๊ะ
อืม ครับ
นะครับอันนี้ใช้หลักการของการถ่ายภาพซึ่งทำให้ในร้านมืดหมด
ครับ
เพื่อให้ไม่ให้เห็นอะไรเลย
อะฮะ
ถามว่าร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ถ้าเราเดินผ่านน่าสนใจไหมไม่น่าสนใจเลยครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่แหละคือจุดที่ผมอยากให้ช่างภาพมือใหม่ฝึก
ครับ
ฝึกถ่ายสิ่งที่ไม่น่าสนใจให้เป็นสิ่งที่น่าสนใจ
อืม
เหมือนกับถ่ายเข่งปลาทูก็ต้องถ่ายให้สวยครับ
ครับเพราะฉะนั้นก็คือในเรื่องของนางแบบหรือตัวแบบที่จะมาเป็น แบบแฟชั่นให้เราเนี่ยก็คือใช้จุดคิดหลักคิดแบบนี้ได้เหมือนกัน
ใช่ครับใช้หลักคิดแบบนี้ได้เหมือนกันหามุมสวยให้เจอแต่ละคนฝึกหัดถ่ายคนหน้ายาวหน้ากลมหน้าเหลี่ยม ฝึกไปเรื่อยๆให้รู้สึกเราคุ้นเคย
อืม
กับทรงหน้าแบบนี้
ทีนี้เวลาเขาฝึกนี่เขาก็ต้องใช้เทคนิคในเรื่องของการเรียนรู้การใช้กล้องทุกวิธีที่เขา
ทุกวิธีทุกวิถีทางใช่
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปรับใช้กล้องเทคนิคต่างๆการใช้แสง lighting องค์ประกอบ
ใช่ครับเทคนิคเรื่อง ใช่ครับเรื่อง lighting ว่าถ้าพระอาทิตย์ขึ้นทางหน้าซีกนี้เราจะต้องให้นางแบบ ยืนเฉียงขนาดไหน
อือฮึ
นางแบบหน้ากว้างต้องหันประมาณไหนหน้าขึ้นจะเรียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นี่เรียนรู้จากประสบการณ์ การฝึกหัด
ผมว่าการฝึกฝนและประสบการณ์และการทดลองจริงๆเราเรียนรู้ได้ตัวเองนะครับได้ก็คือเราจับนางแบบมาคนหนึ่งยืนในมุมแสง
ครับ อือฮึ
แล้วค่อยๆบิดทีละช็อตบิดแล้วก็แชะบิดแล้วก็แชะบิดแล้วก็แชะแล้วก็เอารูปทั้งหมดออกมาเลือก
ครับ
เราก็จะรู้แล้วว่าคนหน้ากลมเนี่ยมุมประมาณกี่องศาถึงจะลงตัว
เหมือนเป็นนักวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะครับต้องทดลอง
ประมาณนั้นครับ ต้องทดลองครับประมาณนั้น
เพราะว่าการถ่ายภาพคือมันไม่ได้มีสูตรสำเร็จ
ไม่มีสูตรสำเร็จใช่ใช่
ถูกไหมครับว่า เอ๊ะเราถ่ายแบบนี้อยากได้ภาพแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่ใช่
มันคือว่ามันอาจจะมา สิบ แล้ว หกห้าสาม
ใช่ครับ
อะไรอย่างงี้ก็ได้
ใช่ใช่ครับใช่
ถูกไหมครับ ครับผม อ่ะ สุดท้ายครับผมอยากให้น้ำไม้นะครับช่วยฝากเทคนิคหรือว่าเคล็ดลับในการทำงานสำหรับน้องๆครับที่อยากจะมาเป็นช่างภาพแฟชั่นในอนาคตครับ
อ่าสิ่งที่เราที่ผมอยากจะฝากในการที่จะเป็นช่างภาพแฟชั่นเนี่ย อ่าคือ การทำงานนะครับ บนสเกลของความรู้สึก
ครับ
เพราะว่าเป็นการทำงานเกี่ยวกับคน
อือฮึ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของอารมณ์สำคัญมากในการทำงานทางด้านภาวะ ผมต้องใช้คำว่าในการทำงานทางด้านแฟชั่นเนี่ยมันจะมี คน control เราอีกที เพราะเขาจะมีธีมมาให้เพราะฉะนั้นในเรื่องของภาวะอารมณ์ของช่างภาพเนี่ยสำคัญอย่างยิ่งที่เราจะต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดี
ครับ ครับผม อืม
เพราะเมื่อเวลาเราถ่ายผิดเราอาจจะไปเจอกับผู้ว่าจ้างที่อาจจะอารมณ์ฉุนเฉียวบ้าง หรือนางแบบที่เขามีชื่อเสียง
ครับ
แล้วก็กำหนดเวลาให้เราถ่าย
อืม
ว่าผมมีหนูมีเวลาให้ สิบห้า นาทีนะ ยี่สิบ นาทีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีนะครับ พยายามสร้างสมาธิให้กับตัวเองในการทำงาน ตรงนี้สำคัญ
ครับ
เพราะถ้าเกิดเราเกิดอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียวเนี่ย เราจะไม่มีทางทำงานได้เลย
อืม
นะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ
ครับ
นอกเหนือจากฝีมือครับ
ครับผม นั่นก็เป็นเคล็ดลับและเทคนิคดีๆนะครับที่น้ำไม้นะครับได้ฝากให้คุณผู้ชมทางบ้านนะครับ ซึ่งถ่ายทอดมาจากประสบการณ์การทำงานของน้ำไม้เองนะครับ วันนี้ครับต้องขอขอบคุณนะครับคุณสุรเชษฐ์น้ำทิพย์หรือคุณไม้หลักหรือน้ำไม้นั่นเองครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับ ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับชมรายการเซียนกล้องกันไปแล้วนะครับ อย่าลืมครับ อย่าลืมนำเคล็ดลับเทคนิค และก็วิธีการรวมไปถึงประสบการณ์ต่างๆนะครับที่ดีๆนะครับของวิทยากรแขกรับเชิญของเราทุกๆท่านนะครับ ไปปรับใช้เพื่อพัฒนาฝีมือการถ่ายภาพของคุณผู้ชมให้ดียิ่งขึ้นนะครับ สุดท้ายนะครับอยากเชิญชวนคุณผู้ชมเขียนจดหมายเข้ามาพูดคุยกับเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นติชมรายการก็ได้นะครับ ส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยครับรายการเซียนกล้องครับ ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา เขตราชเทวี กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ ครับ สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่พลาดการชมรายการไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนไหนก็ตามนะครับ อยากชมรายการย้อนหลังนะครับ หรืออยากได้ข้อมูลจากทางรายการเพิ่มเติมนะครับ สามารถเข้าไปดูแล้วก็ไปดาวน์โหลดได้นะครับ ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี ครับวันนี้ครับหมดเวลาของรายการเซียนกล้องแล้วล่ะครับ กลับมาพบกันได้ใหม่